ร้านกาแฟเอ็กเต็งผู้กี่ อันนี้อ้อยขอออกตัวก่อนนะว่าอ่านชื่อถูกต้องหรือไม่ เพราะว่าอ้อยจะเป็นคนที่อ่านหนังสือเพี้ยนอ่านผิดตลอดเวลา ถ้าอ่านผิดไปต้องขออภัยคุณเจ้าของร้านแล้วก็เพื่อนๆด้วยนะคะ ร้านกาแฟร้านนี้เป็นร้านที่อยู่แถวเยาวราช เป็นร้านกาแฟแนวจีนโบราณ จัดร้านสวยค่ะ ไปถึงเนี่ยจะมีเมนูรายการของเครื่องดื่มและก็ของทานเล่น เป็นพวกขนมปังสังขยา ขนมปังปิ้ง เมนูเยอะค่ะ ลองเลือกดูนะคะ แล้วก็ที่ร้านเนี่ยจะมี2ชั้น ชั้นบนกับชั้นล่าง ชั้นบนจะเป็นติดแอร์ก็นั่งสบายๆ ก็เป็นจีนคลาสสิก โต๊ะเก้าอี้ จานชามเนี่ย สวย อยากให้เพื่อนๆลองไปดื่มไปชิมดูเพราะว่าอร่อยทุกอย่างเลยค่ะ